สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ ก็ขึ้นเขาในวัย สี่สิบ กว่าๆอย่างปุ้ยเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะ ขึ้นได้สบายๆเลยวันนี้ปุ้ยมากับเพื่อนในก๊วนนะคะหกคนขึ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาลงลงไม่ได้ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ อยากจะขึ้นอยากจะลงภูนะคะแล้วก็ไม่มั่นใจกำลังขาว่าจะไหวไหมวันนี้นะคะปุ้ยมีเบอร์ลูกหาบมาฝากนะคะ ใครสนใจสามารถโทรติดต่อล่วงหน้านะคะข้อมูลแล้วก็ไม่ต้องกลัวร่างกายไม่ไหวนะคะ อยากขึ้นภู ขึ้นไปได้เลย ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวปุ้ย พาไปแนะนำลูกหาบค่ะ
พี่ปุ้ยจะพูดอะไรไหมก่อนไป
ตกลงใครเป็นคนลง
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ
เจอกันข้างล่างนะ
เออช่วงเขาอ้วนขึ้นก่อนหน้าเขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้
ก่อน
เท้าหนึ่งเท้าก่อน
จับไม้ไว้
จับไม้ไว้
เออล้มลงนะครับ
ล้มลงตัว
โอเคลุก เดี๋ยวพี่เอาเท้ายันไว้ก่อนเดี๋ยวให้น้องเขายกข้างหน้าขึ้นค่อยขยับมาหาผม
อ่าเท้ายันแล้ว
เอา
ไปแล้วนะ
โอเค
ฟิวกูดนะคะ
อิจฉาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นรูปตอน โอเค
โอเค นิ่งๆก่อน
ฮัลโหล เจอกันข้างล่าง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ถึงดีเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กเลย
พี่ไม่ต้อง
ค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ
ไม่ต้องจับอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเก่งมาก
เจอกันข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
เจอกันข้างล่างนะครับ
ค่ะ
ดูกระเช้าก็เห็นไงกระเช้าตรงไหนกระเช้าเราไม่มีแล้ว กระเช้ามากระเช้าอยู่
ศูนย์หกสี่เก้าหกศูนย์สองสามเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อ่า ทีนี้ค่าบริการเนี่ยคิดยังไงคะ มีอะไรจะบอก
ค่าบริการนี้ถ้าแล้วแต่เราตกลงกันครับว่ามันจะมีระยะทางคือถ้า สามพัน น้ำหนัก หกสิบ โลเงี้ยไปลงซำแค่นะครับ สามพัน แล้วก็พยุงเดินขึ้นไป แล้วไปนั่งรถเข็นต่อ
ค่ะ
ถ้าน้ำหนัก เจ็ดสิบ ถ้าไปลงตรงที่ผาน้ำย้อยบันไดใหญ่
ค่ะ
ก็ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไปนั่งรถเข็นต่อเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่ถ้าน้ำหนักเยอะกว่านั้นก็แล้วแต่คุยกันแต่ต้องได้ใช้ใช้ลูกหาบเยอะครับ
ค่ะ
คนเพื่อนกู
เรามาถึงปลายทางแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นิดนึง
ค่อยๆค่อยๆพี่เอาเท้าออกก่อนค่อยๆใจเย็น
อืม
โอ้ยหล่อนไม่เป็นไร
เออน้ำน้ำน้ำ เป็น
เอาจับพี่เขาก่อนเด้อดอกวินคือท่านดิ
ค่ะ เออ
อ่า
จับ
อ่าใช่ใช่ใช่
นั่งก่อนครับพี่เราไปนั่งก่อน
ถ้าถ้าเดินเลยมันจะ
เป็นยังไงบ้างไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะ ลูกหาบ นั่งมา
เออ
นอนมา
โอ้ก็สบายดีนะคะมันมันเหมือนตอนแรกๆเหมือนนอนเปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนเปลแต่ว่าเขาก็ มีมีหลายเขาเรียกว่าไงอะมีมีมีหลาย option อะถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนป่วยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหลายคนแต่อันนี้ไม่ไม่ได้ป่วยมากเขาก็จะมีสองคนลงยาวเลย
ค่ะนั่งมาไม่ได้รู้สึกหวาดเสียวอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้รู้สึกหวาดเสียวหรือว่าแกว่งไปแกว่งมาเพราะว่าเปลมัดแน่นมาก
อืมนอนมาอย่างสบายเลยเมื่อกี้
ใช่นอนแบบอ๋อรู้สึกแบบสบายใจก็ปลอดภัย
ทาง ค่ะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อวันนี้หนูจ่ายไปสี่พันห้าค่ะเพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวด้วยถ้าถ้าเยอะมันก็จะแพงขึ้นเพราะว่าจะเดินลำบาก
ค่ะ อือฮึแต่โอ โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่กันนะคะ อ่า โทษนะคะพี่
ครับ
อันเนี้ยอ่าขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะเอ่อจะติดต่อพี่เนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์อะไรดีคะเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ค่ะ
เก้าหกศูนย์ครับ
เก้าหกศูนย์
สองสามเจ็ดเจ็ดครับผม
สองสามเจ็ดเจ็ดนะ
ครับลูกหาอดุลครับ
ชื่ออะไรนะคะ
อดุลครับผม
คุณอดุลนะคะทวนเบอร์อีกทีค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสี่เก้าหกศูนย์สองสามเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อ่า ทีนี้ค่าบริการเนี่ยคิดยังไงคะ มีอะไรจะฝาก
แต่ค่าบริการนี้ถ้าแล้วแต่เราตกลงกันครับว่ามันจะมีระยะทางคือถ้าสามพันน้ำหนักหกสิบโลเงี้ยไปลงซำแค่นะครับสามพันแล้วก็พยุงเดินขึ้นไป แล้วไปนั่งรถเข็นต่อ
ค่ะ
ถ้าน้ำหนักเจ็ดสิบถ้าไปลงตรงที่ผาน้ำย้อยบันไดใหญ่
ค่ะ
ก็ สี่พันห้า
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปนั่งรถเข็นต่อเหมือนเดิมครับ
อือฮึ
แต่ถ้าน้ำหนักเยอะกว่านั้นก็แล้วแต่คุยกันแต่ต้องได้ใช้ใช้ลูกหาบเยอะครับ
ค่ะ โอเค ถ้ามีอะไรก็ติดต่อให้พี่
ครับถ้าจะมาเที่ยวภูกระดึงก็ติดต่อผมได้ครับถ้า จะนอนเปครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หิ้วได้ดีมากเลยนะคะ ยืนยันนะคะ <laughs> นี
ยังอยู่ครบทุกส่วนเลยค่ะนี่ยังเดินได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ
่สบายมาก นี่ <laughs> นี่ โอเค ขอบคุณนะคะคลิปนี้สนุกมากเลย
ครับ
เดี๋ยวปุ้ยเอาภาพไปฝากนะคะ